สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้คุณครูกุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาภาษาไทยกันแล้วแหละ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเนี่ย ไปเรียนรู้คำใหม่กันแล้วนะ เรียนคำว่าอะไร เราไปติดตามกันเลยดีกว่า ครูยังไม่บอกตอนนี้หรอก เดี๋ยวครูจะไป บอกอีก หน้านึงนะ อยากรู้ป่ะ ก็อยากรู้นะไปฟังเพลงกันเลยดีกว่า ครูจะพาไปฟังเพลง ถ้าฟังเพลงเมื่อไหร่เด็กก็จะรู้เลยแหละว่าวันนี้เรียนคำว่าอะไร โอเค ไปกันเลยจ้ะ
มาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงรายมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงรายไม้เอนั้นเดินนำหน้า เพื่อนอาเข้ามากรีดกรายแล้วตัวอะอยู่หลังไงช่างสุขใจเสียจริงเอ่ยมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงรายมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงราย เสียงอนั้นเป็นเสียงสั้น เสียงมันออกเสียงง่ายได้ตัวสะกดหลีกหนีไปเป็นคำไทยไม่มีตัวสะกดมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงรายมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงราย เสียงอมีตัวสะกด อลดไม่แต่คู่มาแทนคำมาจากต่างแดนใช้อแทนนดช็อกลกเอ่ยมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงรายมาสิมามาดูสระอเงาะเจาะเชาะสระอเรียงราย
วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สระเอาะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง นักเรียนรู้จักสระเอาะ ข้อสอง นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระเอาะได้ถูกต้อง ข้อสาม นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอาะได้ถูกต้อง ข้อสี่ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้คำใหม่ ที่ผสมด้วยสระเอาะ คุณครูจะอธิบายความรู้เรื่องสระเอาะก่อนนะ สระเอาะเป็นสระเสียงสั้นไหนเด็กๆลองออกเสียงเอาะสิลูก เอาะ เอาะ เป็นเสียงสั้นนะ สระเอาะประกอบไปด้วย สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอาและสระอะจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าเกาะ เราไปสะกดคำว่า เออสะกดคำสระเอาะกันนะ ฝึกอ่านผสมคำสระเอาะ เกาะ มาจากพยัญชนะกอไก่ ผสมด้วยสระเอาะ อ่านสะกดว่า กอเอเกาะ เด็กสะกดตามครูเลยค่ะ เจาะ มาจากพยัญชนะจอจาน ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า จอเอเจาะ เดาะ มาจากพยัญชนะดอเด็ก ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ดอเอเดาะ เตาะ มาจากพยัญชนะตอเต่า ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ตอเอเตาะ เกาะ มาจากพยัญชนะกอไก่ ผสมด้วยสระเอาะ อ่านสะกดว่า กอเอเกาะ เด็กสะกดตามครูเลยค่ะ เจาะ มาจากพยัญชนะจอจาน ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า จอเอเจาะ เดาะ มาจากพยัญชนะดอเด็ก ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ดอเอาะ เดาะ เตาะ มาจากพยัญชนะตอเต่า ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ตอเอาะ เตาะ เบาะ มาจากพยัญชนะบอใบไม้ ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า บอเอาะ เบาะ เฉาะ มาจากพยัญชนะฉอฉิ่ง ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ฉอเอาะ เฉาะ เถาะ มาจากพยัญชนะถอถุง สะกดด้วยสระเอาะ สะกดว่า ถอเอาะ เถาะ เงาะ มาจากพยัญชนะงองู ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า งอเอาะ เงาะ เยาะ มาจากพยัญชนะยอยักษ์ ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ยอเอาะ เยาะ เราะ มาจากพยัญชนะรอเรือ ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า รอเอาะ เราะ เคาะ มาจากพยัญชนะคอควาย ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า คอเอาะ เคาะ เพาะ มาจากพยัญชนะพอพาน ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า พอเอาะ เพาะ เสาะ มาจากพยัญชนะสอเสือ ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า สอเอาะ เสาะ เทาะ มาจากพยัญชนะทอทหาร ผสมด้วยสระเอาะ สะกดว่า ทอเอาะ เทาะ เลาะ มาจากพยัญชนะลอลิง ผสมด้วยสระเอาะสะกดว่า ลอเอาะเลาะ ที่เด็กๆอ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกันสิบห้าคำ เด็กๆสังเกตนะว่า ตำแหน่งของสระเอาะจะอยู่ตรงไหน สีน้ำเงินนะคะ เป็นพยัญชนะที่อยู่ตรงกลางสระเอาะ สระเอาะคุณครูจะทำตัวสีแดง สระเออยู่หน้าพยัญชนะ สระอากับสระอะจะอยู่หลังพยัญชนะนะคะ เด็กๆจำเอาไว้นะ ถ้าหนูเห็นคำเหล่านี้ เด็กๆจะต้องอ่านได้ และเด็กๆจะต้องสะกดคำเป็นนะจ๊ะ อ้าว เรามาสะกดคำตามคุณครูอีกหนึ่งรอบ กออเกาะ จออเจาะ ดออเดาะ ตออเตาะ บออเบาะ ชออเฉาะ ทออเถาะ งออเงาะ ยออเยาะ รออเราะ พออเพาะ คออเคาะ ทออเทาะ สออเสาะ ลออเลาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆง่ายไหม อย่าลืมนะคะ ไปทบทวนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ อ่านให้คล่อง ถ้าเด็กอ่านหนังสือได้ทุกตัว เด็กๆจะเป็น เด็กที่อ่านหนังสือได้เก่ง อ่านหนังสือได้คล่อง และเรียน ได้เก่งทีเดียวแหละนะคะ เด็กๆครูขอฝากไว้นะสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ
มาดูกันนะ
เขียนคำสระเอาะตามคุณครูนะ เมื่อเสร็จแล้วให้หนูฝึกอ่านให้คล่อง แล้วสะกดคำอ่านส่งคุณครูนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะ อ่านให้คล่องก่อนแล้วค่อยอัดคลิปนะคะ ส่งคุณครู การบ้านครูจะไม่รีบให้หนูส่งนะ เพราะบางครั้งนะคุณครูก็จะให้หนูเขียนเยอะ แล้วก็อัดคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ได้ส่งเลยนะ แต่ถ้าใครไม่เสร็จก็ทยอยทำ งานนี้จะไม่เกินวันศุกร์นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันจ้า